มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศด่วนนะคะ สั่งปิดโรงเรียนทุกแห่งของจังหวัดค่ะ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการหรือว่าสธ.นะคะ ได้ประกาศให้มีการเปิดภาคเรียนที่ 1/2564 ไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยให้สถานศึกษาประเมินความพร้อม และเลือกจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่เหมาะสมได้ใน 5 รูปแบบตามที่สธ.กำหนดนะคะ ได้แก่ 1. คือให้มาเรียนตามปกติได้ในพื้นที่ที่ไม่ใช่สีแดง แต่ต้องเว้นระยะหรือว่าลดจำนวนนักเรียนต่อห้องลงนะคะสำหรับจังหวัดพื้นที่สีเขียว สามารถจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนได้ตามปกติค่ะ 2. การออกอากาศผ่าน DLTV เป็นตัวหลักในการกระจายการสอนโดยใช้โรงเรียนวังไกลกังวลเป็นฐาน ในการจัดการเรียนการสอนสามารถดูได้ทั้งรายการที่ออกตามตาราง และรายการที่ดูย้อนหลังนะคะ 3. ให้ครูเป็นผู้จัดการเรียนการสอนผ่านเครื่องมือที่ทางโรงเรียนกระจายไปสู่นักเรียน เป็นรูปแบบที่ถูกใช้ในการจัดการเรียนการสอนจำนวนมากที่สุด 4. เป็นการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆที่ครูกับนักเรียนใช้ร่วมกัน และ 5. หากจัดในรูปแบบอื่นๆที่กล่าวมาไม่ได้นะคะ ให้โรงเรียนจัดแบบใบงานให้กับนักเรียน แล้วก็ลักษณะแบบเรียนสำเร็จรูป ให้นักเรียนนะคะ รับไปเป็นชุดไปเรียนด้วยตัวเองที่บ้านค่ะ โดยมีครูออกไปเยี่ยมเป็นครั้งคราวหรือให้ผู้ปกครองทำหน้าที่เป็นครูคอยช่วยเหลือ เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนได้ต่อเนื่องนะคะ ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะปิดแต่ว่าต้องไม่หยุดการเรียนรู้ เมื่อวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดนะคะ ศูนย์บริหารสถานการณ์ของโควิด -19 หรือว่าสบค จังหวัดอุทัยธานีได้เห็นชอบให้สถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน 64 เป็นต้นไปนะคะ ทั้งนี้จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น สบค จังหวัดอุทัยธานีประกาศงดสอนแบบออนไซต์โรงเรียนอนุบาลประถมศึกษาทุกแห่งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ